ขี่รถเที่ยวภาคเหนือ ไปเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ ไปรับลมเย็นๆ ไปยืนหนาวๆ ไปกับสาวคู่ใจ หรือจะไปเปียกตอนหน้าฝน ฝึกความอดทนกันหน้าร้อน จะแอบหลับระหว่างซ้อน หรือจะไปนอนที่ภูลังกา ไปยืนแอคท่าที่แม่กำปอง เอ้าหมุนตัวกันหน่อย ปั่นสำล้อที่เมืองน่าน เดินทางแบบไปเรื่อย พบเจอกับเพื่อนใหม่ ช่างสุขใจที่ได้มา ขี่ผ่านทิวเขา มีแค่สองเรามันอิสระ จะวิ่งบนเส้นทางหลัก เลาะลัดไปทางรอง จะขอติดรถไปกับคนอื่น เอ้าเฮ้ยตื่นระวังหลับ ขี่ผ่านเงาไม้ ขี่กลางแสงแดด ไปเที่ยวน้ำตกคลองลาน หน้าบานเพราะความชุ่มฉ่ำ จะขี่แบบลุยเดี่ยว จะขี่แบบเป็นคู่ หรือไปเดินดูใต้ร่มไม้ใหญ่ สำรวจจุดเที่ยวสวยๆ หรือปล่อยให้หมวยเดินถือของ นั่งมองกันงง เดินหลงไปชมงานศิลป์ แวะกินพิซซ่าเห็ด จะจิบกาแฟ จะกินนม แล้วก็นั่งชมวิวเด็ดๆ ไปเดินข้ามห้วย เดินข้ามสะพาน นึกถึงวันวานแสนประทับใจ จะไปกระโดด ไปเต้นกลางขุนเขา มีแต่สองเรารู้สึกแปลกๆ ขี่รถท่องเที่ยววิ่งไปทั่วไทย ไม่เดือดร้อนใคร ร้อนแต่ตัวเอง ดูแลกันไป เติมประสบการณ์ใหม่กับความทรงจำดีๆ ในแต่ละที่ แต่ภาคเหนือของไทยทำไมมันเริ่มโล้น และแน่นอนมันก็คงแล้ง ความสดชื่น ความชุ่มฉ่ำ ความงดงาม ไม่รู้จะอยู่ได้นานอีกแค่ไหน อย่าให้คำว่าเดี๋ยวไปหรือสักวัน กลายเป็นคำที่ทำให้เราต้องมานั่งเสียดาย มีเธอมีฉัน สองล้ออีกคัน แล้วเราจะออกไป
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ